เซ็นจูรี่ปาร์คนะครับ ห้องอยู่อาคาร E นะครับ ระเบียงทิศเหนือนะครับ ไซส์ห้องประมาณที่ สามสิบห้า ตารางเมตรครับ ห้องนี้จริงเจ้าของ renovate ให้ใหม่นะครับ พื้นเพื้นอะไรนี่ทำทำใหม่หมดนะฮะทำสีให้ใหม่นะครับ เตียงเนี่ยก็ หกฟุตนะฮะ เตียงนี้ ในห้องจะมีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ข้างนอกจะมีแอร์หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นสองตัวนะฮะ อันนี้ก่อนเข้าอยู่เดี๋ยวจะ clean ให้อีกรอบนะครับ อันนี้วิวก็จะเป็นวิวสระอย่างนี้เลย ห้องสภาพโอเคมากเลยนะครับ ห้องนี้ ในห้องน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ